Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ ก็กลับกันมาแล้วนะครับผมในค่ำคืนแห่งนี้นะในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะสิ้นสุดลง <laughs> ผมนี่แหละที่จะต้องได้การ์ดเพชร <laughs> การ์ดทองดิวิบวับอ่ะ ใช่ที่เราตีแย่งชิงกันนะ DILOPHOSAURUS Gen 2นะครับหรือบ้านแช่งเลเวล2เฮ้ยไม่ใช่ บ้านแช่ง Gen 2ดิ ผมก็มีข่าวดีมาบอกนะครับว่าอย่าลืมเข้าไปตรงจดหมายนะครับมันก็จะ แจกการ์ดJW นะครับ2ใบอย่าลืมเข้าไปเอากันนะครับซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ไงครับ ก็ได้มาโตดอนซอรัสมานะครับแล้วก็อาพอตโตซอรัส ได้ฟรี2ใบเลยแจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> โอเค แต่ว่าที่ฟักผมก็เต็มนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าลืมเข้าไปเอาตรงนี้ด้วยนะครับ อนุสาวรีย์ทีเล็กนะครับครบแล้วนะครับผมจะเข้าไปรับก่อนชม ครบแล้วนะจ๊ะ อนุสาวรีย์ชัยของเราโอ้โหไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ้าวอนุสาวรีย์ทีเล็กโอเค <laughs> ลีกเป็นไงกันบ้างครับ อันตัวผมนั้นก็ ต้องได้อยู่แล้วแหละการ์ดเพชร <laughs> แรงเพชรนะครับ แรงเพชรก็การ์ดเพชรนั่นแหละใช่ไหมไม่ใช่การ์ดเพชรดิบ้า การ์ดวิบวับดิ <laughs> ช่องเราเรียกการ์ดวิบวับอยู่แล้วนะโอเคเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าพี่อยู่อันดับที่อะไหรพี่ก็อยู่อันดับที่87 rank Dominator ตอนนี้ก็เหลือแค่10นาทีแล้วนะครับผมสำหรับใครที่กำลังไล่ตีกันอยู่ก็พยายามเข้านะจ๊ะเพราะว่าเหลือ10นาทีเอง <laughs> จะสู้สักแมตช์ก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะโอ้โหไม่เหลือเลยนะครับ <laughs> ฟื้นแล้วว่าฟื้นแล้วว่ากำลังลบหลากอ่ะ <laughs> มันต้องมีแล้วว่าวันนี้ มีใครจะฟื้นมั้งเอ้ยนี่ก็ฟื้นน่ะทำไมพวกนายแบบ เป็นใจกับเราจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งก็เอาเพลาโนดอนไปแล้วกันอ่ะไปลองยับยับเซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวเผื่อจะได้คะแนนเพิ่มนะครับลุย มาเลยมาดูคู่ต่อสู้กันนะว่าจะเป็นใครแข็งแกร่งแค่ไหน จะเด็ดเดี่ยว ฝ่าคมเกี้ยวของเราไปได้ไหม <laughs> โอ้โหแกร่งจัดจัด <laughs> โดยเฉพาะตัวแรกนะครับ ชิบหายแล้วนี่กูเจอมรสุมชีวิตอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่าไปกลัวมันอิชิตัน ฉันเชื่อว่านายทำได้ ไอ้แค่กองโกซอนไอ้สุขัตอย่าไปกลัวมันไอ้กองสุขัตอันนะโจมตีหนึ่งโอ้โห มันให้ความได้เปรียบของเรานะครับ หมดเปรียบไปแล้วสิหมดแล้วการได้เปรียบของแก <laughs> ต่อไปคือการตายของแกแล้วมาเลย เฮ้ยไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะยืนเฉยเลยอ่ะ ไอ้โจมตีสองทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> ดูเข่าหน้าของฉันซะก่อนถ้าฉันว่ายน้ำก็เหมือนฉลามเลยทีเดียว <laughs> จะพุ่งไปกัดแก ให้แกตายดับดิ้นตรงนี้นี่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 ทำเอฟเฟกต์เองด้วยมาเลย <laughs> คิดว่าหางยาวแล้วฉันจะกลัวแล้วไงมาเลยขาก็ยาวว่ะไม่ใช่หางอย่างเดียว <laughs> เอามันเหลือไว้หนึ่งแล้วว่ะชิบหายแล้วชิบหายไว้ปวง อุ้ย ตัวกลางไม่น่ากลัวนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับผมก็จะ ป้องกันสี่ไหมไม่ป้องกันสี่อ่ะ มันเหลือไว้หนึ่งใช่ไหม มันเหลือไว้หนึ่งผมเปลี่ยนตัวแล้วกันนะ เปลี่ยนตัวมาแล้วก็ ป้องกันสามไว้ก่อน <laughs> อ้าวเอาสิมาเลย <laughs> แกจะกล้าทำอะไรฉันไม่มีวัน อุ้ยชิบหายแล้วมันเปลี่ยนตัวมาอุ้ยโอ้ไม่ตายเว้ยเรายังอยู่ <laughs> เปลี่ยนตัวมาก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันอมตะโอเค อมตะ เดี๋ยวผมคิดแผนใหม่ละ <laughs> เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนกลับนะครับโอเคคิดแผนใหม่ได้ตะกี้นี้นะครับ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> จริงผมโจมตีมันให้ตายไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> แต่ฉันไม่ทำอย่างนั้น มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย เรื่องรอบกัดไม่มีโจมตีสี่ผมตายแล้วนะซึม <laughs> เพราะฉันมันลูกผู้ชายตัวจริงยังไงล่ะ การที่โจมตีรับหลักไม่มี <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอแล้วแล้วก็เหลือไปสองนะครับตายซะอย่าอยู่เลยตบมันนี่นะ สุโหไม่มัด มาเลยพี่เฮทอง <laughs> ซีโคดอนโตซอรัสนะมาเลย กล้าไหม ไม่กล้าอยู่แล้วเปลี่ยนตัวมาอยู่นี่เปลี่ยนตัวนะครับโอเคโอ้โห1,300แน่ปล่อยไก่ไม่ได้เลยเนี่ยเราตายทันทีเลยนะครับอัซัม <laughs> ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกจะบอกให้ แกละที่จะต้องตายวันนี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ต้องเจอกรงเล็บของเพลาโลดอนซะหน่อยตายซะอย่าอยู่เลย จิกมัน ซ้ำเจอลมใต้ปีกกลิ่นจักรแล้โรยมาตายห่าเลยทีเดียว <laughs> มา ไม่กลัวแกอยู่แล้วเข้าไปเลย แกงาบจะไม่ถึงหรอกฉันบินสูงยังไงล่ะ <laughs> อ้าวโจมตีสามเหลือไว้หนึ่ง ปิดฉาก <laughs> ฉันจะลากแกไปทิ้งที่ทะเลแกจะได้ตายห่าอยู่ในทะเลนั่นแหละ จัดการมันเวลาโลดันบินเข้าไปนี่นะถีบยังจังโอเคดังตาม <laughs> เรียบร้อยโอเคชนะแล้ววู้ฮู้ หนีออกไปอีกอย่างงี้ใครจะตามทันไม่มีดู ไปแล้วโอ้โห84นะครับ แจ๋วแจมขอสัก100แบงก์ก่อนลาจากก็แล้วกันได้ไหม ตืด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 โอ้โหประจำประจำอันนี้มันของประจำ <laughs> เรียกว่าของประจำโอ้ยเหลืออีก6 นาทีเองอ่ะโอ้โห เอาอีกสักยกดีกว่ามั้งเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจในชีวิต <laughs> นะ แพ้แล้วปิดท้ายซะหน่อยแล้วกันเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอ้โหมันเหมือนตะกี้เลยไม่มีผิดเนี่ยนะแค่เปลี่ยนตัวกลางตัวเดียวนะครับ มาลุย ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับคราวนี้ไม่เสียแบงค์เว้ย <laughs> ได้ดูโฆษณาไปทีหนึ่งเอ้ยก็ตึงเตียวอยู่นะจะบอกให้ ตึงเตียวเลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้จะใช้ภาษาว่าอะไรดีตึงเตียวเลยนะครับโอ้โหโดยเฉพาะตัวสุดท้ายนี่ตึงจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงไม่ตายแน่นะครับมา เหลือเลือดนิดหน่อยก็ยังดี <laughs> ฉันไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอกมันเลย ไอ้บักเกเลียน <laughs> เฮ้ยมาเลย อันน่ะ โถ่เอ้ยมีสเต็ปสไตล์ซะด้วยไม่ธรรมดานะครับ มีสี่แล้วกล้าโจมแล้วสิทีนี้ ฉันก็ต้องไปแล้วสินะ <laughs> พูดอะไรไม่ออกเลยก็ต้องบอกฉันต้องไปแล้วสินะซ้ำตาย รุนแรงไปละรุนแรงแล้วเกิน เกินใจของคนจะทนตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ต้องโมโหกันมั่งนะครับต้องมีบทหนักกันมั่งชีวิต ตัวนี้900เพิ่มอีกโอ้ย แต่ต้องป้องกัน2เลยว่ะถ้าไม่ป้องกัน2ไม่อยู่นะครับตายซะอย่าอยู่เลยจิกมันนี่นะเรียบร้อยเอาสิ <laughs> 1,300 รับ damage ได้ทีหนึ่งนะครับเราโอ้โห มึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ใหญ่เหลือเกินใหญ่จนไม่เห็นหัวดูกล้าโจมไหมล่ะเอาแซ่ถ้าคิดว่านายเจ๋งจริงก็โจมเข้ามาเลย เออไม่โจมว่ะทีเนี้ยชีวิตเรา <laughs> เอ้ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะเนี่ยผมดูลักษณะแล้วนะครับ ตายแล้วต้องทำอย่างนี้นะครับมา <laughs> เรามาวัดใจกันว่าใครจะเจ้าแน่กว่ากัน <laughs> แกโจมตีก็มาเลย แล้วคิดว่าแจ๋วอ่ะ โจมก็มา เฮ้ยโจมตี6เองอ่ะเหลือไว้1อีกอ่ะโอ้โหบ้าจะจัดเลยนะเนี่ยตาย 16,000เรียบร้อยไปแล้วนะครับ <laughs> งานช้างเลยทีเดียวไม่ใช่ช้างธรรมดาช้างแมงมดเลยนะเนี่ย <laughs> ใหญ่เหลือเกิน ถ้าเราป้องกัน4เราก็ล้มมันไม่ได้อีกเนี่ยแต่ต้องป้องกัน4นะ โอ้ยลุงนี้ไม่ป้องกัน4ก็ดีอ่ะปะโถเอ้ยไปป้องกัน4ทำไมวะเนี่ย <laughs> ลืมตัวไปนะเนี่ยโอ้แต่มันต้องป้องกัน4อยู่แล้วถ้าเราป้องกัน3นี่มันเก็บสแต็กไว้ตัวหลังแล้วตายเลยทีเดียวมาเลย โจมตี4โจมตีผมเต็มที่ก็โจมตีเข้าแค่ 1,800 ก็เต็มที่แล้วนะเนี่ย ผมจะ ป้องกัน3แล้วเหลือไว้1มาเลย <laughs> แต่แกโจมตีชั้น2แล้วก็หรือแกไม่โจมตีฉันฉันจะป้องกัน5อ้าว นี่โยอย่างนี้แหละล้มได้แล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตายไปกับ ความได้เปรียบของแกแล้วเนอะตายซะ ตายเรียบร้อย <laughs> วู้ชนะซะงั้นน่ะโอเค <laughs> เพราะเข่าเดียวก็ทาผมชนะไปแล้วนะครับ เอ้าอยู่ที่เดิม <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะได้การ์ดแน่ๆนะครับเปิดดื้อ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 เฮ้ยตกการ์ดเงินก็ดีอ่ะปะโถเอ้ยเผื่อได้แบงค์นะครับเหลือนาทีฝ่าๆนะครับผมก็จะเข้าไปรับรางวัลตรงนี้ก่อนละกันอะชุม เอ้ย แถมแล้วแถมอีก ได้เงินเยอะแล้วไม่ต้องให้ก็ได้มั้ง <laughs> จะเอาไปทำไมเยอะแยะเนี่ยเงินเนี่ยโอเค อ่ะเข้าไปดูอีกทีนะครับอ่ะก็ใกล้แล้วนะครับเหลือแค่นาทีฝ่าๆนะสำหรับใครที่แบบว่าตีลีกนี้แล้ว ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลีกหน้ายังมีนะก็จะเริ่มในวันศุกร์นี้นะครับซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวอะไรนะแต่ว่าศุกร์นี้นะครับ 2 ทุ่มนะครับก็จะเริ่มระเบิดศึกกันอีกแล้วมันให้เราพักหน่อยเดียว <laughs> แต่สำหรับคนที่ได้การ์ดใบนี้นะครับDILOPHOSAURUS นะครับ Gen 2ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเหมือนที่พี่กำลังจะได้อยู่นี่นะครับ <laughs> เราไปดูของรางวัลกันหน่อยนะครับว่าเราจะได้อะไรมากนะครับ ใบแรกก็ 2,500 DNA นะครับเฮ้ย500แบงค์ 100% เลยอะโอเคแสดงว่าเราได้500แบงค์นะครับปกติเมื่อก่อนนี้พี่เคยเปิดนี่มันไม่ได้ล็อกแบบนี้นะ เฮลิก่อนๆน่ะพี่เคยได้1,000นะโอ้ยดีใจจัดๆเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าได้1,000แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะเสียไป 2,000 ฝ่านะ 2,000 กว่าแบงค์นะครับแล้วก็ได้คืนมา 1,000 ฝ่านะลีกนี้เสียน้อยมากพูดเลยเป็นอะไรที่เสียน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าเวลายาวนานไงแล้วเวลาคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างพี่ก็มีเวลาตีนะครับ <laughs> ก็ใกล้เต็มแก่แล้วนะครับที่จะ ใกล้เปิดการแล้วว่ะ <laughs> จะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอน 19 18 17 16 10 ไปเลยดีกว่า <laughs> อ่ะก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับใกล้แล้วนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 3 2 1 ไปเลย <laughs> อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับผมวู้ <laughs> เสร็จแล้ว มาแล้วการ์ดสีสันสวยงาม <laughs> ปัด โอ้โห 2,500 500โอ้โหอาหารมาแล้วตัวใหม่ของฉัน DILOPHOSAURUS Gen 2วู้ มาแล้วเว้ยวู้ เอ้ย JW ที่รอคอย 1,300 โอเค <laughs> ปลดล็อกอย่างเท่วู้ DILOPHOSAURUS Gen 2ก็เข้ามาแล้วนะครับอยู่ในคอลเลกชันของเรา <laughs> แต่ว่าที่ฟักก็ไม่มีเลยว่ะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับเพราะว่าก็ตะโกนมาเยอะแล้วแสบคอแล้วนะเนี่ย <laughs> จริงพี่ก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็ เป็นอย่างนี้มา 2-3 วันแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะครับ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับมีอะไรอยากจะถามก็สอบถามได้นะถ้ารู้ก็จะตอบให้นะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย